ล้ำหน้าโชว์พาเดินชม Motor Expo สองพันยี่สิบสอง
ครับ
อยู่กับพี่หลามแล้วก็พี่เอเลสเน็ต
ครับ
คุณผู้ชมครับเราเมื่อยแล้วครับ
น่าจะเมื่อยแล้วพี่ ตอนนี้ณเวลาตอนนี้เอาเวลา real time เลยไหมเนี่ยสี่โมงยี่สิบ
นี่เราจะเรียงคลิปเราตามเหตุการณ์จริงนะที่เราเดินมาเรียงมาเรื่อยเรียงมาเรื่อยเราพูดเราพูดเอาไว้ว่าเราเราจะพามาดู
ต้อง
GR Corolla ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบูธ
อ่า
Toyota แล้ว
อ่าครับ
แต่เราเหนื่อยเราขอนั่งนะฮะและขวามือผมนะฮะนี่คือ GR Corolla ครับ
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมครับ หมดเลย
เราพาดูกันแบบเรียวๆฮะเรา
ดูแบบเร็วๆเลยตอนแรกเขาคลุมผ้าไว้เห็น
ตอนนี้เราเห็นรถจริงแล้วฮะ
เห็นโป่งหน้าโป่งหลังแล้วเราก็รู้แล้วว่าเร้าใจขนาดไหน
กับราคาค่าตัว สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน
มีราคาด้วยครับ
อันมีราคานี่มีราคาได้ยินราคามาแล้ว
เปิดราคาด้วยครับ
อ่า สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน
แล้วมีขายไหมครับ
มีครับก็ราคามาไม่ขายได้ไง
เอ้ามีราคามีขายงั้นจองได้ดิ
หมดแล้ว
เอ้า <laughs> อะไรอะมากี่คัน
พี่รู้จักคำว่า Special Limited Edition ไหมหรือจริง Very Very Special เลยใช้คำนี้
หรือว่า rare item เลยไหม
ยิ่งกว่า rare อีกอะยิ่งกว่า rare อีกอะหมดแล้วอะเอางี้ดีกว่า
มีราคาแต่ไม่มีของขายไม่มีอีกแล้ว
มีแต่หมดแล้วไม่ไม่ต้องตัดสินใจครับมันผ่านไปแล้วเอาเป็นว่าเนี่ยฮะเราให้เห็นตัวจริงหนึ่งคันจอดอยู่ตรงนี้กับรถเครื่องเท่าไหร่นะพันหกเทอร์โบ
พันหกร้อยซีซีเทอร์โบสามสูบ
สามสูบอ่าขับเคลื่อนสี่ล้อ
จูนมาสามร้อยแรงม้าถ้วนๆนะครับ
สามร้อย อ่า นั่นแหละครับ
กับ GR Corolla ใช้เครื่องบล็อกเดียวกันกับ
จี อาร์ Yaris
GR Yaris เลยแต่ GR Yaris นี่ประมาณสองร้อยแปดสิบใช่ไหม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะสองแปดหกหรืออะไรเนี่ยประมาณนั้นอะ
อ่าสองร้อยแปดสิบม้า ตัวนี้ก็ขยับขึ้นนิดนึงเพราะว่า wheelbase กับตัวถังกับน้ำหนักรถอาจจะเยอะกว่า
เยอะกว่าใหญ่ขึ้น
เยอะกว่าหน่อยนึง
แล้วก็เป็นเท่าไหร่ออกไปแนวเป็น
ครับ
C segment คันนั้นมันเป็น
อ่า
B segment ถ้า เรานับ segment อ่าฮะ
B segment ก็คลาสใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ใหญ่ไม่หนึ่ง step ซึ่ง
ครับผม
มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันตัวถังที่ wide body
นี่
มีโป่งหลังเห็นเห็นเลยเนี่ยเนี่ยดึงดึงโป่งหน้าและหลัง
นี่ นี่ครับ
อ่าต้องบอกเลย
คือถ้าอยากเห็นโป่งชัดเจนต้องมาดูคันนี้
ต้องดูตัวจริงดูจริงที่งาน
เพราะว่า เพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่มีโคโรล่าแบบแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้
เรามีแต่เวอร์ชัน Corolla Altis สี่ประตูอยู่หน้าข้างหน้าสีขาวเหมือนกันอ่า
อ่า นะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูโป่งหลังโป่งหลังนี้ชัดเจนมาก
ครับ เสริมกว้าง wide body
โหนกนูน wide body โหนกนูนมากๆนะครับ
จริงๆถ้าใครจำเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นรูปให้ดูดีกว่า
ใช่
GR Yaris เนี่ย
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับก็จะกว้าง
ก็แบบนี้เลยโหนกๆเลย
เป็นรถที่มีมัดกล้ามเยอะต้องบอกงี้มาพร้อมกับล้อสิบแปดนิ้วยางสองสามห้า
ใช่ครับ นี่
สี่สิบ อาร์ สิบแปด
นี
เป็น่สเปคยางที่ให้มา
เขากำลังเปิดฝากระโปรงอยู่เลยครับพี่มาศเข้าไปดูห้องเครื่องเลย
อ่ะ หมูไปดูด้วยอ่าดูห้องเครื่องให้เห็น
นี่ แต่ห้องเครื่องเขาก็ยังเป็นรถแบบว่า sport production นะเขาก็ไม่ได้ทำห้องเครื่องดุดันอะไรมีฝาครอบมีสัญลักษณ์ GR เห็นกันเด่นๆมองไม่ค่อยออกว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เรียบหรูเรียบหรูเรียบหรูแต่แต่อย่าลืมนะสิ่งที่เรียบหรูเนี่ยสามร้อยม้า
อ่า สามร้อยมา
แต่จุดเด่นฝากระโปรงฝากระโปรงมี grille ข้างบนไหมมีมีสกูปด้านลมที่ระบายลมจากห้องเครื่องขึ้นไป
นี่ ฮะ ครับผม ผมแปลกใจนิดนึงพี่ทำไมไม่เป็นสี่สูบอ่ะทำไมแค่พันหกร้อยซีซีมันก็สี่สูบได้ไม่ใช่เหรอ
เทคโนโลยีเครื่อง
หรอ
Downsizing
downsizing เพื่อลดแรงเสียดทานเพื่อลดน้ำหนัก
ถูกด้วยครับลดแรงน้ำหนักลด
ทำให้มันกลายเป็น lightweight โดยอัตโนมัติ
ใช่ฮะต้องบอกอย่างนั้นเขาบอกว่า
อืม น้ำหนักหายไปเยอะไหมจากสามสูบเป็นสี่สูบ
เยอะนะลูกสูบลูกอ่ะ
หายหายไปมี
แล้วจริงๆอย่าลืมว่าพื้นที่พื้นที่
สามสิบสี่สิบกิโล
พื้นที่ก็น่าจะหายไปได้ประมาณนั้นเพราะว่าเพราะว่าเนื้อเหล็กเนื้ออลูมิเนียมมันหายไปเยอะ
อืม ครับ โอ
อ่าฮะ
้ นะฮะ
camshaft ก็จะสั้นลงเพลาข้อเหวี่ยงก็สั้นลงทุกอย่างระยะเปลี่ยนหมดและทำให้จริงๆคือทำให้ห้องเครื่องเนี่ย
ครับ อืม ครับ
อย่าลืมว่ารถพวกนี้ส่วนใหญ่ครับห้องเครื่องเป็นแนวขวาง
อืม
เขาวางเครื่องแนวขวาง
วางขวางเลย
ยิ่งเครื่องสั้นลงเล็กลงปริมาณพื้นที่ในห้องเครื่องจะโล่งขึ้นการระบายความร้อนก็จะทำได้ดีขึ้นการใส่ชิ้นส่วนเทอร์โบลูกใหญ่ๆเข้าไป
อ่า อ่า
ทำได้ง่ายขึ้น
weight balance ก็ทำได้ง่ายขึ้นอ่า
ทำได้ดีขึ้น ในส่วนหนึ่งครับ
ครับผมถือว่าน่าสนใจมากรูปทรงสวยเพราะว่าทรงเนี้ยเราไม่คุ้นตาสีเสียดายอย่างเดียวไม่มีขาย
เคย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 นะอันนี้เป็นเป็นเป็นหลังไมค์ที่บอกว่าหลังไมค์ที่ผมบอกว่าหลังไมค์แล้วมาคุยหน้าไมค์ไหม
ฮ่าฮะ ครับ
คือเคยได้ยินเคยได้ยินเขาบอกว่าเขาเคยทำเขาเรียก survey
อ่า
โตโยต้าเคยทำ survey กันครับว่ามีข่าวหรือว่าโตโยต้าเคย
ครับ
survey ว่าก่อนที่จะออกตัวเนี้ยเขาเคยคิดว่าจะทำโคโรล่าห้าประตู
อ่า ครับ
ขายเมืองไทยดีไหม
อ๋อ
แต่โปรเจกต์ที่ไปแซงอ่ะคือเจ้า บี เอช ยู วี
อ๋อ
Toyota ซี เอส อาร์
อ๋อตัวนั้นมาแทน
ไปแซงเขาบอกว่าตลาดรถ
ซี เอส อาร์มาแทน
C segment มันค่อนข้างแบบหดตัว
เอาแต่ ซี เอส อาร์ ก็เข้าเป้านะมาปุ๊บคนชอบเลย
เขาเป้าเป้า คือคนชอบรถดูสไตล์สปอร์ตแล้วเข้ากับตลาด
ทรงท้ายลาดแฮชแบ็กห้าประตูสูงสูงหน่อย
อ่า คือเข้าเข้าตลาดเขาเลยบอกว่ากลัวว่าเวอร์ชันนี้ถ้าเป็นรถแบบรถตลาดที่ไม่ใช่เวอร์ชันพิเศษอย่างอย่าง
อืม
จี อาร์ Corolla เนี่ย
ครับ
ยอดขายอาจจะไม่ดีเท่าเขาเลยไปมุ่งเป้าไป
ค่ะ
ซี เอส อาร์ นั่นเลยออกมาที่มามามาเสริมทัพ
อืม อ่า
อ่า Corolla เลยเลยเลยหมดไม่มีห้าประตูในเวอร์ชันในไทยจนมาเนี้ยวันนี้แล้ววันนี้เราได้เห็น
อืม
จี อาร์ Corolla ที่เป็น
ใช่
ห้าประตูฮัชแบ็ก
นี่ดีนะเรานั่งคุยกันตรงนี้แล้วก็ถ่ายไปตรงนี้พี่ๆคนอื่นสื่อคนอื่นเขาก็ทำงานไปด้วยได้รีวิวพร้อมๆกันหลายๆคนได้ <laughs> เราไม่รบกวนใครเลย
นี่เขาอ้างว่าเราเมื่อย
ไม่คือเราขี้เกียจรอพี่เขา <laughs> เราก็มาเสียบเลยเราอยู่ไกลๆอย่างนี้แหละสบายใจ
<laughs> นะครับเราเพราะจริงๆล้อมๆเราเนี่ยพี่ๆหลายๆท่านคุ้นหน้าคุ้นตากันดีฮะนั่งเดินยืนคุยกันอยู่เนี่ยฮะ
ใช่ โอ้ย เป็นรุ่นพี่ในวงการทั้งนั้น
ใช่ครับ
นะครับแต่ละท่านนะครับก็เสียดายนิดเดียวนะไม่ขายเนาะแต่ถ้ามา
อย่าอย่าพูดคำว่าขายขายหมดแล้ว
คือคือถ้ามาอีกห้าร้อยคันก็หมดอ่ะเพราะว่า
<laughs>
ทุกคนเนี่ยรู้แล้วว่าราคาของ จี อาร์ Yaris ทุกวันนี้มันไปถึงไหน
ก็ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่า จี อาร์ Yaris ขนาดมียอด
<laughs> คุณลงทุนไปเท่าไหร่
มียอดจำกัด limited เหมือนกันเนี่ย
ขายมือสองตอนนี้
คือนั้นนั้นก็บอก limited edition ใช่ไหม
แพงกว่ามือหนึ่งใช่
ก็ไปหมดแล้ว อันนี้ผมถึงบอกว่าเรียกว่าจะเรียก
ใช่
very very special คือซ้อนลูกกี่คำเลย
Limited of Limited อีกทีหนึ่ง
<laughs> ไปหมดแล้ว
<laughs> นะฮะ ถ้าใหม่ห้าร้อยคันก็หมด
หมด
ครับ
ชั่วโมงนี้รถต้องบอกนะรถ performance สูงสูงเป็นรถเครื่องยนต์สันดาป turbocharge เกียร์ธรรมดามันไม่ได้มีง่ายๆแล้ว
ครับ
นับดีกว่าว่ามีรถบนถนนเนี่ยณปัจจุบันที่มาขายเนี่ยครับมีรถสักกี่คันระดับสามร้อยม้าเกียร์ธรรมดา
โอ้โห
ถ้าถ้าไม่นับรถเก้าสิบนะที่ที่ตอนนี้ที่ฮิตกันอ่า
<laughs> อย่าคุณอย่า
ดักทางดักทางไว้ก่อน
คุณคุณอย่าชงมารถผมดิ
ดักทางไว้ก่อนดักทางไว้ก่อน
ผมอายนะ <laughs> นี่มันรถโอ้โหปีใหม่ทันสมัยมากคุณเอารถผมมาเปรียบเทียบนี่ผมอายนะ
นะฮะ คือแค่แค่พูดถึงนะผมไม่ได้พูดเลยนะมีคนร้อนตัวครับคุณผู้ชม
แค่แค่ผมจะเอาเกียร์ปอร์เช่มาใส่รถผมแค่นี้
เมื่อกี้ผมกดราคาให้ดูแล้วผมกดได้ดูราคาแล้วว่าคูณให้ดีครับสิบห้าล้านแปดเนี่ย
โอ้ คงคงคอนเซปต์เลย
ค่าเกียร์เท่าไหร่
คงคอนเซปต์เลยเกียร์ออโต้
ผมว่าพี่บวกไปสิบห้าล้านแปดดีกว่านะ ราคาขายต่อก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
เอามาทั้งคันเลย เอามาทั้งคันเลยนะ
<laughs> ไปอย่างนั้นดีกว่า
น่าจะเข้าโค้งได้ดีกว่า
โอ้เยอะเยอะเยอะ
อ่ะพามาดูครับอีกหนึ่ง rare item ที่คุณควรจะมา
ครับ จริงยังมียัง
ใน Motor Expo
มียังมีอีกหลาย ๆ คันนะในบูธมาดูได้ในบูธนี้มีเยอะในโตต้าปีเขามีชุดแต่งโมลาริสต้าที่ตัวใหม่ล่าสุด
มีเยอะมีเยอะ โอ้โหคือเอาเฉพาะยาริสเอทีฟเนี่ยมีไม่รู้กี่ชื่อมีเชียโลมีอะไรเนี่ยเพลโตลุโซ
เจ็ดรุ่นเดิมมีเจ็ดรุ่นและล่าสุดเห็นมีชุดแต่งเพิ่มโมลาริสต้าเมย์อีกหนึ่งรุ่นแปดรุ่นแล้วครับในในเอทีฟฮะ
ครับ ครับ อ่าตากล้องเราจะนอนอยู่แล้วนะ
<laughs>
เป็นกันเองมากกับผู้ชมและเรา นะฮะอ่ะประมาณนี้ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับอยากจะบอกเลยนะว่า Motor Expo เนี่ยยังมีรถที่น่าสนใจเยอะแต่ผมกับพี่เอเนี่ยไม่มีแรงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้คลิปสุดท้ายนะครับ <laughs> วันนี้หมดละหมดพลังแต่เพียงนี้ขอกลับบ้านไปนอนก่อนก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้ครับกับรถที่เราสนใจจริงๆนะฮะเฉพาะใน Motor Expo ครั้งนี้
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ